ดีค่ะแฟนคลับทุกท่านที่รับชมช่องไกด์แพทค่ะ ไม่มีอะไรจะนำมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวของผ้าไหมนอกจากภาพบรรยากาศของความทรงจำเก่าๆในช่วงของ on tour ไทยแล้วก็ไทยและต่างประเทศนะคะ เวลาอยู่ที่เมืองไทยไกด์แพทจะคือมัคคุเทศก์แต่เวลาที่เราไปต่างประเทศเราจะเปลี่ยนสภาพเป็นจากไกด์เป็นหัวหน้าทัวร์คือ leader ทัวร์ดูแลนักท่องเที่ยวทั้งหมดตลอดการเดินทางค่ะ เป็นความทรงจำที่รู้สึกว่าคิดถึงการเดินทางมากๆเลยค่ะ และคิดว่าทุกท่านอยากจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวแต่ตอนนี้ดูแลตัวเองดีที่สุดเลยนะคะ อยู่บ้านรักษาตัวเองด้วยใจที่สำคัญมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ไปไหนใส่หน้ากาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้างมือบ่อยๆ ป้องกันตัวเองค่ะ แล้วยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกสหวิชาชีพ และเราจะก้าวผ่านโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ เดือดร้อนกันทุกอาชีพค่ะ โดยเฉพาะไกด์นำเที่ยวนี่แหละค่ะ ตอนนี้ให้ชมบรรยากาศที่เป็นภาพเก่าๆที่สามารถดึงมาได้ค่ะว่าไกด์แพทเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ ชมกันเพลินๆค่ะ ขอบคุณที่เป็นแฟนคลับช่องและติดตามไกด์แพทมา แล้วก็บางท่านอาจจะชมอย่างเดียวไม่เคยโทรมาก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบพระคุณที่สุดที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะคะ จะพยายามหาผ้าไหมลายสวยๆมาให้ชมถ้ามีโอกาสนะคะ ช่วงนี้ดูแลตัวเองเพราะว่าการระบาดเริ่มที่จะถือว่าพีคสุดในเดือนสิงหาคมนี้ดูแลตัวเองรักษาตัวเองด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมช่องไกด์แพทสวัสดีค่ะ